สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ สวัสดีชาวสองอาทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับพวกคุณทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่คือการเปิดไพ่ความรักแบบทั่วๆไปของพวกคุณประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้าง การดูดวงและการทำนายดังต่อไปนี้นั้นจะเป็นการทำนายแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือสลับกันบ้างก็ได้นะคะ ทุกคนนะไม่ต้องซีเรียสอุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอุ้มรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนั้นอยู่ใต้ description box แล้ว ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะเป็นชาวธาตุไฟนะ ส่วนวันที่เกิดเนี่ยคุณจะแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันออก ตะวันตก หรือคุณจะดูตามลัคนาดูตามดาวศุกร์ก็ได้เลือกแบบไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันใช่และมันตรงสำหรับคุณนะสำหรับใครที่คิดว่าอุ้มพูดเร็วเกินไปก็ลองปรับความเร็วดูได้นะคะที่จุด3จุดนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะขึ้นมุมนี้หรือมุมนี้สักมุมหนึ่งลองกดเข้าไปดูแล้วกันแล้วก็ไปเลือกความเร็วดูนะคะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคุณสิงห์แม่นไม่แม่นอะไรยังไงนะโอเคขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้หน่อยค่ะขอดูไพ่หลักพลังงานรวมของคุณสิงห์ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 นี้หน่อยค่ะขอดูพลังงานรวมของคุณสิงห์หน่อยซิในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างมีไพ่8ถ้วยขึ้นมาค่ะคุณสิงห์มันเหมือนมีสถานการณ์หรือว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคะคุณสิงห์ใช้คำว่ากลับกลับก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไปไม่ถึงนะคะคุณสิงห์มันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจคุณซึ่งบางทีบางครั้งคุณก็ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะนึกถึงอยากจะเทมันทิ้งไปให้หมดแต่เหมือนจะเทมันทิ้งไปแต่มันก็ยังทำไม่ได้มันเหมือนยังจะต้องแบบว่ามันยังมีแรงอะไรบางอย่างทำให้คุณยังคิดถึงทำให้คุณยังนึกถึงยังทำให้คุณตัดสินใจอะไรยังไม่ค่อยเด็ดขาดสักเท่าไหร่นะตอนนี้นะคะมีไพ่ The Lover ขึ้นมาด้วยนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาบางคนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณด้วยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยจากไพ่ของคุณแล้วมันเหมือนยังไม่มีการใส่ใจหรือยังไม่มีการทำอะไรมากมายอะค่ะคุณสิงห์แล้วขอขยายไพ่เพิ่มเติมและอีกในนึงนะอาจจะหมายความว่าเหมือนนะตอนนี้คุณเองพยายามที่จะใช้ทุกอย่างเดินไปทุกอย่างเอาความรักนำทางด้วยอะค่ะคุณสิงห์เหมือนในใจคุณมันยังมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจแล้วมันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตอบใครหรือคุยกับใครหรือพูดยังไงให้ใครฟังมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่สามารถพูดกับใครได้อธิบายกับใครค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลยนะคะคุณสิงห์นะเหมือนคุณเจอสถานการณ์หรือความรักอะไรบางอย่างทำให้คุณเดินไปเดินมาก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้พูดคุยก็ทำไม่ถูกจะเดินออกมามันยังรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นความรักความอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่ความรักไหมหรือว่ามันเป็นความหลงหรือว่ามันเป็นความอะไรกันแน่เพราะว่าจากไพ่แล้วเนี่ยมีไพ่5ดาบขึ้นมา 5ดาบคือสถานการณ์หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างฟาดฟันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะอีโก้มาเต็มคำพูดมาเต็มไม่รักษาน้ำใจมาเต็มทุกอย่างมาเต็มที่เต็มกำลังหมดเลยนะคะคุณสิงห์นะในช่วงนี้อดทนหน่อยนะคะคุณสิงห์นะคุณอาจจะเจอกับพายุที่ค่อนข้างใหญ่โหมกระหน่ำและรุนแรงนะคะแล้วก็ใช้หัวใจไปด้วยกันแล้วกันเนาะในช่วงนี้เนาะ คนโสดชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คะในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างจากไพ่ที่ขึ้นมาจากพลังงานของ The Lover ก็ได้นะน่าจะมีใครเข้ามาคุยกับคุณบ้างนะคะชาวราศีสิงห์เนาะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคนโสดอยู่เนี่ยอุ้มคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะ popular เลยมีคนมาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณสิงห์แต่ก็บางทีบางครั้งเนี่ยยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะเลือกใครหรือคุณจะเดินไปกับใครสักคนหนึ่งอะนะคะคุณสิงห์นะเหมือนคุณเองอยากที่จะมีใครสักคน2คน3คนหรือกี่คนก็ได้ที่แบบว่าอยู่ข้างๆคุณคอย support ทางด้านความคิดคอย support ทางด้านความกำลังใจคอย support ซึ่งกันและกันไปแบบนี้ค่ะคุณสิงห์นะโดยที่ยังไม่ได้คาดหวังอะไรจริงจังมากมายนะคะในช่วงนี้เนาะคนที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวเมถุนก็ได้นะคะทุกคนนะ มีไพ่ The Chariot ขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นชาวกรกฎเข้ามาด้วยก็ได้นะคะในช่วงนี้ แล้วตอนนี้ไพ่แนะนำว่าให้คุณสิงห์คนนี้จริงจังหรือว่าอะไรยังไงกับใครหรือยังคะไพ่ยังไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะคะคุณสิงห์นะจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณจะจริงจังกับใครจริงๆสักคนหนึ่งได้ไหมก็ได้อยู่แต่ว่าไพ่ยังมองว่าตัวคุณนะตอนนี้ยังไม่ค่อยพร้อมจริงๆสักเท่าไหร่ดังนั้นเวลาใครเข้ามาหรืออะไรยังไงก็ตามอยากให้ค่อยๆคุยไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนยังไม่ต้องคิดอะไรกันมากมายจริงจังอะค่ะคุณสิงห์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมีอะไรก็พูดคุยกันมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยไพ่บอกว่าให้ใช้เวลาซึ่งกันและกันไปก่อนและให้คุณค่อยๆคุยทำความรู้จักทำความรู้ใจกันประมาณนี้ไปก่อนแล้วค่อยคิดในการเริ่มต้นใหม่คิดในการที่จะเดินไปกับใครสักคนหนึ่งนะคะคุณสิงห์นะแต่ในช่วงนี้เอาจริงๆแล้วก็มีคนดีๆเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าไพ่เจ็ดถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้มันก็ยังไม่เชิงว่าดี 100% นะคะคุณสิงห์สมมุติว่าคนเข้ามาหาคุณ10คนเนาะประมาณ 7-8 คนอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ผ่านยังไม่ perfect ยังไม่ดีพอสำหรับคุณสักเท่าไหร่อีก 2-3 คนอาจจะเป็นคนที่ใช่คนที่ดีพอสำหรับคุณก็ได้ดังนั้นคุณต้องการเวลาในการศึกษาเวลาในการเรียนรู้เวลาที่การที่จะแบบว่าเฮ้ยฉันจะเดินไปคนนี้ดีไหมหรือฉันจะทำยังไงหรือฉันจะเดินไปคนไหนดีดังนั้นไพ่ก็เลยอยากให้คุณให้เวลากับตัวเองเยอะๆแล้วค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะคะส่วนสิงห์คนไหนเนี่ยที่ถามถึงแฟนเก่ามาดูแฟนเก่าของคุณสิงห์ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะขอดูตัวตนแฟนเก่าของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์หน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะอุ้มเชื่อว่าแฟนเก่าชาวราศีสิงห์คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้หรือเป็นใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองมีความภูมิฐานประมาณนึงอะค่ะทุกคนนะณตอนนี้เหมือนเขาเองกำลังทำงานทำธุรกิจหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างของเขาอยู่นะคะคุณสิงห์นะ พยายามทำเหมือนไปโฟกัสเรื่องงานงานงานทั้งนั้นเลยค่ะคุณสิงห์ถามว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เขาคิดถึงคุณนะแต่ว่าปัจจุบันนี้เหมือนเขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นพยายามจะยืนให้ได้แล้วก็พยายามที่จะ move on เดินออกไปเดินต่อไปข้างหน้าค่ะคุณสิงห์ที่ผ่านมาเขาแอบคาดหวังเรื่องคุณนะหรืออาจจะมีการติดต่อสื่อสารการแบบว่าเนียนๆไปคุยกับคุณบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็พยายามที่จะตอนนี้เขาพยายามที่จะอยู่กับตัวเองอยู่กับความมั่นคงของตัวเองอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเองอยู่เนาะดังนั้นในช่วงนี้เขาก็จะเงียบๆไปสักนิดนึงนะคะบางคนอาจจะแบบว่ามีการแอบบล็อกกันหรือว่าเห็นหน้ากันก็จะไม่ทักไม่คุยไม่พูดไม่จากันสักเท่าไหร่อะค่ะทุกคนนะในช่วงนี้เนาะโอเค ดังนั้นแฟนเก่ายังไม่กลับมาในช่วงนี้นะส่วนใครที่จะมีแฟนใหม่ก็ดูดีๆก็แล้วกันนะคะมีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวไม่จริงเข้ามาพร้อมๆกันเลยเนาะโอเค แล้วคนที่มีความรักของคุณสิงห์ล่ะคะในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณสิงห์ที่มีความรักทั้งหลายคุณเป็นยังไงบ้างนะคะอุ้มไม่ได้แบบว่าจำกัดสถานะนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนคุณดูได้หมดเลยนะคะอยู่ที่ไพ่จะพาไปก็แล้วกันเนาะขอแค่ว่าคุณมีคู่กรณีแค่นั้นคุณก็ดูได้หมดเลยนะคะคุณสิงห์นะ โอเคไพ่สำรับนี้ไม่ได้แล้ว คนมีความรักเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันเหมือนเป็นไพ่ที่มัน ไพ่ยังไม่ยอมออกอะแต่ความรู้สึกของไพ่คือสำหรับนั้นไม่ยอมเปิดให้แล้ว <laughs> ขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยค่ะขอดูตัวตนชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างมีไพ่ The Star ขึ้นมานะคะถึงว่าล่ะทำไมสำหรับนั้นถึงไม่เปิดมันเหมือนเป็นความรักหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างมันไม่เชิงใช้คำว่าเหนื่อยมันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันดูท้ออะค่ะคุณสิงห์มันดูทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลยอะค่ะคุณสิงห์จะกระดุกกระดิกจะให้อภัยจะพูดจะจาจะทำอะไรยังไงเหมือนคุณทำไม่ถูกเลยอะค่ะคุณสิงห์ซึ่งปกติแล้วตัวของคุณเองเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็น passion นะคะคุณสิงห์ว่าฉันจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเหมือนคุณมีแผนในการดำเนินชีวิตของคุณแต่ว่าณตอนนี้เหมือนคุณมาเจออะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณไม่สามารถคาดคะเนได้เลยว่าคุณควรทำแบบไหนคุณควรทำยังไงคุณอยู่ในความรู้สึกที่มันไม่มีใครเข้าใจคุณได้สักคนหนึ่งเลยแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษาไม่รู้จะไปพูดคุยหรือว่าอะไรยังไงกับใครเลยนะคะคุณสิงห์นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าอุ้มมองจากไพ่ของตัวตนคุณแล้วเหมือนคุณเป็นที่ปรึกษาให้ใครหลายๆคนเนาะคุณสิงห์เนาะแต่ว่าณตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ที่คุณทำอะไรไม่ถูกเลยอะทำอะไรไม่ได้มันยิ่งกว่าน้ำท่วมปากอีกอะมันเหมือนใครสักคนหนึ่งฝังคุณไว้ลงในแบบ ฝังคุณไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกตัวคุณไว้แบบแน่นมากๆแล้วแบบคุณก็ทำอะไรไม่ได้ปากคุณก็พูดไม่ได้คุณทำได้อย่างเดียวคือลืมตาแล้วก็หายใจแล้วมองสถานการณ์ตรงเนี้ยให้มันเป็นไปอะค่ะคุณสิงห์นะ แล้วเป็นยังไงอีกคะทุกคน เป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานะคะ บางทีบางครั้งเนี่ย ใครบางคนที่เคยโกหกคุณ ใครบางคนที่เคยมีอะไรที่หลบซ่อนคุณไว้ ไม่พูดความจริงกับคุณ หรือว่าอะไรไงก็ตามนะ ตอนนี้เหมือนคุณจะได้รู้ความจริงตรงนั้นนะคะ คุณสิงห์นะ มันเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้าง sensitive แล้วมันค่อนข้าง dark มากๆเลยอะค่ะคุณสิงห์ เพราะว่าจากไพ่แล้วเนี่ย ใครก็ตามที่ทำให้คุณสิงห์เป็นแบบนี้ได้อะเป็นไพ่คว่ำหมดเลย เป็นความรู้สึกไม่อยากดี ไม่อยากได้ ไม่อยากอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะไปปรึกษาใคร หรือว่าวางแผนยังไงดีอะค่ะคุณสิงห์ มันทำอะไรไม่ถูกเลยจริงๆนะคะณตอนนี้ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่สิงห์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้หน่อยค่ะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่สิงห์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่สิงห์คนนี้กำลังคิดถึงอยู่ณตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นไพ่ The Death ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็ได้ หรือคนที่บางทีบางครั้งเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเดายากเอาใจยากนิดนึงนะคะทุกคนนะ เป็นคนบทที่จะทำอะไรก็คือทำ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 ไปเลย แต่บทที่จะไม่เอาอะไรก็คือไม่เอาอะไรไปเลยนะคะ สมมติว่าวันนี้เขาจะตามใจคุณ เขาก็ตามใจคุณ เขาก็เป็นคนดีมากๆ น่ารักมากๆ หรือว่าบางทีบางครั้งเขาแบบว่า เอ้ย ไม่เอาละ ฉันไม่ตามใจเธอละ ฉันไม่สนใจเธอละ อยู่ๆเขาก็ไม่สนใจคุณ หรือว่าเงียบๆจากคุณไปซะอย่างนั้นเลยนะคะ ทุกคนนะ แต่ว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนเขาก็ค่อนข้างที่จะนิ่ง ค่อนข้างที่จะเงียบจริงๆ ไพ่ The Death เนี่ย บางคนบางคู่ขอ เหมือนเขาเหมือนแบบขอพื้นที่ส่วนตัว ขอแยกออกไป หรือบางคนแอบขอเลิกชั่วคราวเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วเป็นยังไงอีกคะนะคะ ทุกคน มีไพ่6ไม้เท้าขึ้นมา อาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้ แต่ธาตุไฟมาค่อนข้างที่จะน้อยนะ ตัวคุณไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม ตัวเขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะเดินยังไง หรือทำยังไงเหมือนกันค่ะ คุณสิงห์ เป็นไพ่ Queen of Cup ขึ้นมาอีก เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ถูกจริงๆนะคะ คุณสิงห์นะ จะเทคุณทิ้งไปหรือดึงมือคุณไว้ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณสิงห์นะ เป็นไพ่10เหรียญขึ้นมา ต่างคนต่างไม่รู้จะทำยังไง จะให้อุ้มอ่านไพ่ยังไงดีคะทุกคน มันเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่ามันไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ตัดสินใจยังไง หรือว่าอะไรยังไงกันดีอะแล้วก็มาเป็นใกล้ๆสิ้นปีช่วงเวลาโรแมนติกตอนนี้ด้วยอะทุกคน มาขอดูให้หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักใบหนึ่งหน่อยซิเป็นไพ่7ไม้เท้า ต่างคนต่างหมดแรง ต่างคนต่างไม่รู้ว่าจะก้าวเดินตรงไหน ไม่รู้จะก้าวเดินยังไง ทำได้แต่แบบว่านิ่งๆกันไปอะไรกันไปด้วยกันทั้งคู่นะคะ แล้วอุ้มมองจากไพ่ตรงนี้แล้ว บางคนอาจจะต้องรักษาหน้ารักษาตา รักษาฐานะความมั่นคงซึ่งกันและกันอยู่ อาจจะมีการแบบว่าทำเหมือนฝืนยิ้มเวลาอยู่ในสังคมด้านนอกอะค่ะทุกคนนะ แต่ว่าข้างในอะมันเป็นไพ่ที่มันโคตรจะพังเลยอะค่ะทุกคน เป็นไพ่ที่แบบพังมากๆแบบจุกไปเลยอะค่ะคุณสิงห์ นะคะ แล้วนะตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คะเป็นไพ่10ถ้วยนะคะความรักหรือความรู้สึกที่เขาเคยมีให้คุณนะปัจจุบันนี้นะตอนนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยเหมือนเดิมไม่ค่อยอะไรประมาณนี้สักเท่าไหร่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เพราะเขามองว่าความรักกับความสัมพันธ์ของเราสองคนนั้นอาจจะเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะค่ะนะตอนนี้ <coughs> เหมือนเขาอยากจะพอทุกสิ่งพอทุกอย่างแล้วเลิกให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปอยู่กับตัวเองอยู่กับแบบตัวเขาเลยอะค่ะคุณสิงห์นะบางทีบางครั้งอาจจะแบบว่ามันเหมือนยังมีคำสัญญามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะสำคัญกันอยู่เหมือนเขาก็จะพยายามทำตรงนั้นอะไรแบบนั้นให้ได้ดีที่สุดอะนะคะคุณสิงห์นะแต่ถ้าถามว่าณตอนนี้เขายังรักยังต้องการคุณอยู่ไหมอุ้มคิดว่าถามว่ายังรักคุณอยู่ไหมอุ้มคิดว่าเขาเองก็ยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะแต่ถามว่ารักไหมอุ้มบอกตรงๆว่าเขาไม่รู้เลยค่ะคุณสิงห์ว่าเขารู้สึกยังไงกันแน่แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาจะต้องประคองคุณไปตามคำสัญญาที่เขาเคยให้กับคุณไว้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วทำไมคนคนนี้ถึงไม่เหมือนเดิมนะคะคุณสิงห์นะมันเหมือนมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเคยเจอเดิมๆซ้ำๆย้ำๆอะค่ะทุกคนนะมันดูเป็นเรื่องในอดีตทั้งนั้นเลยอะค่ะคุณสิงห์เหมือนเขาเอาเรื่องในอดีตที่คุณเคยทำไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงก็ตามมันเหมือนเอาเรื่องตรงนั้นมาตัดสินเรื่องณปัจจุบันนะคะคุณสิงห์จริงๆนะและเป็นไพ่5เหรียญขึ้นมาตรงนี้ด้วยมันเหมือนเอาเรื่องอดีตที่ผ่านๆมาแล้วเหมือนคนคนนี้เขาเก็บเขาจำเขาสะสมเขาเก็บไว้ในใจเขาใช่ไหมคะคุณสิงห์นะแล้วก็มาระเบิดใส่คุณณตอนนี้ทีเดียวเลยค่ะคุณสิงห์นะแล้วถ้าคุณไปถามเขาว่าเขารักคุณไหมเขาก็จะตอบว่าไม่รู้แต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขารู้สึกดีกับคุณเขาพยายามที่จะรักษาความสัญญาความมั่นคงที่เรามีให้กันแต่ว่านอกจากนั้นมันเป็นไพ่ที่มันดูนิ่งๆดูเฉยๆดูแบบ โอ้ย dark จริงๆอะค่ะคุณสิงห์มา dark อะไรตอนสิ้นปีเนี่ยเฮ้ย นะคะ มาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ แล้วนอกจากคุณสิงห์แล้วเนี่ยนะตอนนี้คนคนนี้เขามีคนอื่นนอกจากคุณสิงห์อีกไหมจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มคิดว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่นะคะคุณสิงห์นะแต่ว่าณตอนนี้เหมือนเขากำลังตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยู่คนเดียวอยู่ในที่ของเขาเหมือนตัวเขาเองไม่รู้ว่าเขาควรจะทำแบบไหนทำยังไงเลยจริงๆนะคะคุณสิงห์นะ คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟใช่ไหมแล้วก็จะมีชาวราศีพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ชาวธาตุดินก็ได้มาทุกๆธาตุเลยนะเนี่ยคุณสิงห์นะ แล้วเขาคนนี้เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณสิงห์คนนี้คะเป็นไพ่ The Empress ไพ่5ถ้วยและเป็นไพ่10ไม้เท้า เดินไปด้วยกันอะไรไปด้วยกันแค่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจร่วมกันคุณก็จะเดินไปด้วยกันคุณก็จะทำด้วยกันเขาก็จะทำกับคุณนั่นแหละค่ะคุณสิงห์แต่ว่าเรื่องอื่นนอกจากเนี้ยมันเหมือนเป็นอะไรบางอย่างที่มันนิ่งๆหมดเลยอะทำตามหน้าที่ทั้งนั้นเลยนะคะณตอนนี้เรื่องความรู้สึกเรื่องอะไรประมาณนี้ มันแทบไม่มีเลยนะคะทุกคน โอเค แล้วณตอนนี้คุณสิงห์คะคุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงคะเป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะเป็นไพ่ The Temperance ไพ่ The Strength แล้วก็จะเป็นไพ่ Nine of Cups นะคะคุณสิงห์รู้สึกว่าบางทีบางครั้งเนี่ยความรักครั้งนี้คุณเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนคุณไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะคุณสิงห์ไม่รู้จะทำยังไงหรือว่าอะไรยังไงแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบคือไม่มีความสุขไม่พอนะจะร้องไห้ก็ร้องไม่ได้จะทำอะไรมันไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยค่ะคุณสิงห์อย่างที่อุ้มบอกนะตอนแรกเลยมันเป็นไพ่ของคนที่แบบ โดนมัดมือมัดเท้าโดนแบบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดอะลืมได้แต่ตาหายใจได้แค่นั้นเองอะค่ะทุกคนดูสถานการณ์ที่มันเป็นไปทำได้แค่นั้นเองจริงๆนะคะคุณสิงห์นะณตอนนี้เหมือนคุณเองพยายามที่จะแบบใส่พลังงานบวกให้กับตัวเองเต็มที่พยายามที่จะคิดสิ่งบวกๆพยายามที่จะคิดสิ่งดีๆแต่ว่ามันก็ยังทำไม่ได้อะมันเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดูสวนกระแสมันดูแบบ มันยังไม่ได้มันยังไม่ใช่ทางนั้นเลยอะค่ะคุณสิงห์ในช่วงเนี้ย โอเค แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนนั้นต่อจากนี้ในช่วงวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 นี้จะเป็นยังไงกันต่อไปเป็นไพ่ The Hierophant ค่ะ มีไพ่ The High Priestess แล้วก็จะเป็นไพ่ Queen ถือดาบนะคะ แล้วก็จะเป็นไพ่ King ถือไม้เท้า อุ้มเชื่อว่าพวกคุณสองคนเนี่ยถามว่าจะได้ไปด้วยกันต่อไหม ถ้าเกิดว่าคุณยังมีอะไรร่วมกันอยู่ ยังมีหน้ามีตาที่จะต้องรักษาร่วมกันอยู่ อุ้มคิดว่าพวกคุณสองคนน่าจะได้ไปด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรตรงนี้แล้ว อุ้มคิดว่าน่าจะไปด้วยกันค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากนิดนึงนะคะ ไปด้วยกันในที่นี้ไม่ใช่ happy ending แล้วก็มีความสุข แต่ว่าไปด้วยกันเพื่อรักษาหน้าที่ที่จะต้องทำด้วยกันนะคะทุกคน สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครมีลูกร่วมกัน คุณก็ต้องแบบว่าปั้นหน้าเป็นยิ้มไม่มีอะไรแล้วก็ไปด้วยกันแบบนี้ หรือว่าใครมีธุรกิจมีการงานมีอะไรต้องรับผิดชอบก็จะไปด้วยกันแบบนี้แหละ แต่ข้างในอ่ะโคตรไม่มีความสุขเลย ข้างในมีแต่คำถามว่าทำไมอะไรยังไง อยากให้อธิบาย อยากให้เคลียร์ อยากให้มันรู้เรื่อง อยากให้มันจบๆไป แต่มันก็ยังไม่จบ ยังไม่อธิบาย ยังไม่เคลียร์ ยังไม่มีอะไรที่มันตอบได้เลยนะตอนนี้นะช่วงนี้ค่ะทุกคน <coughs> มันเหมือนค่อนข้างนิ่งมากๆเลย แล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าในกรณีคนคนนี้มีคนอื่นนอกจากคุณนะคะคุณสิงห์ เหมือนเขาก็จะตัดคนคนนั้นเหมือนกัน แล้วเขาก็จะอยู่เงียบๆในที่คนเดียวเลยนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึง แต่อีกสักพักหนึ่งอ่ะ คนคนนั้นก็ยังแบบว่ามีการแบบเหมือนยื่นมือเข้ามาอีกอะค่ะคุณสิงห์ ดังนั้นมันก็เลยดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูอีลุงตุงนางแล้วแบบตัดสินใจยากลำบากมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์ในช่วงนี้บ้างคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงนี้บ้างไหมคะ <coughs> มาสำหรับนี้อยากมาเหรอ <laughs> ใช้ไพ่3สำรับเลยนะเนี่ย ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์ในช่วงนี้บ้างคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์ในช่วงนี้บ้างคะเป็นไพ่ Page of Cup นะคะทุกคนนะแล้วก็จะมีไพ่10ดาบไพ่8เหรียญและเป็นไพ่ The Tower คุณสิงห์คะไพ่อยากจะบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นไปหมดแล้วเนาะมันอะไรไปหมดแล้วเนาะคุณสิงห์เนาะดังนั้นคุณจะต้องอยู่กับมันสักพักหนึ่งให้คุณอยู่กับมันแล้วก็ทบทวนกับมันว่ามันเกิดยังไงมันเป็นยังไงมันอะไรยังไงอะค่ะคุณสิงห์ไพ่อยากให้คุณใช้สติมากๆแล้วก็ทบทวนกับสถานการณ์ตรงนี้และให้คุณลองตัดสินใจดูแล้วว่าคุณต้องการแบบไหนคุณจะทำยังไงหรืออะไรยังไงต่อไปนะคะคุณสิงห์นะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มบอกตรงๆว่าเป็นสถานการณ์ที่มันจุกมันเจ็บมันพูดกับใครไม่ได้มันทำอะไรยังไงไม่ได้ทั้งนั้นเลยดังนั้นไพ่แนะนำว่าอย่าเพิ่งอะไรก็ตามที่ใช้อารมณ์นะตอนนี้ให้อยู่นิ่งๆเฉยๆดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วค่อยๆใช้สติในการตัดสินใจทุกอย่างทุกก้าวทุกที่ที่จะเดินไปนะคะไพ่เชื่อใจคุณนะคะคุณสิงห์นะว่าคุณสามารถเลือกทางเดินให้คุณได้คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองได้ดังนั้นคุณสิงห์คุณจะต้องใช้สติมาก่อนแล้วคุณถึงจะตัดสินใจหรือว่าทำอะไรต่างๆนานาได้นะคะคุณสิงห์นะในช่วงนี้มันจะค่อนข้าง dark นิดนึงนะคะคุณสิงห์นะแต่ว่าไพ่ก็ยังให้กำลังใจคุณอยู่นะคุณสิงห์นะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องใช้สติมากๆในการตัดสินใจในช่วงนี้ต้องใช้พลังงานใช้แรงฮึดสู้ใช้หลายๆอย่างมากๆเลยในตอนนี้นะคะคุณสิงห์นะทุกตอนนี้มันเหมือนทุกอย่างมันล้อมตัวคุณไปหมดเลยอะค่ะคุณสิงห์ มันหาทางออกหรืออะไรยังไงไม่ได้ทำจิตใจให้นิ่งไว้อุ้มอาจจะพูดบ่อยๆนิดนึงแต่ว่าจากไพ่ที่เปิดขึ้นมา3ขั้นตอนตรงเนี้ยไพ่บอกว่าทำจิตใจให้นิ่งมีสตินิ่งนะสิงห์นะมีสตินะหายใจเข้าพุทนะหายใจออกโทนะทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆตัดสินใจค่อยๆทำไปนะคะคุณสิงห์นะอุ้มเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ไพ่ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณด้วยนะคะคุณสิงห์ขอให้คุณสู้ๆและผ่านทุกอุปสรรคไปได้และอุ้มเชื่อว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ถ้าเกิดว่าคุณมีเวลานั่งคิดทบทวนมากพอคุณก็จะสามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้แน่นอนนะคะคุณสิงห์นะไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนหรืออะไรยังไงคุณอยู่ณสถานการณ์ตรงนั้นอุ้มเคารพการตัดสินใจของคุณทุกอย่างเลยนะคะคุณสิงห์นะดังนั้นอุ้มเป็นกำลังใจให้คุณคิดกว้างๆคิดเยอะๆคิดหลายๆด้านหลายๆทางคิดหลายๆมุมคิดหลายๆคนนิดนึงนะคะคุณสิงห์นะในช่วงนี้ยากหน่อยแหละที่จะพยายามที่จะประคองอารมณ์ตัวเองให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะประคองอารมณ์ตัวเองให้มันนิ่งได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณหรอกค่ะคุณสิงห์ที่ผ่านมาคุณสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะมากๆเลยนะคะคุณสิงห์ก่อนที่จะประกอบรวมร่างเป็นคุณทุกวันนี้ดังนั้นแค่เรื่องราวแค่นี้อะไรตรงนี้แค่นั้นเองดังนั้นคุณจะต้องผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะคุณสิงห์นะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะคุณสิงห์ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนค่อยๆตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์กับอะไรทั้งสิ้นแล้วมันจะค่อยๆผ่านไปด้วยตัวของมันเองนะคะเป็นไงบ้างชอบกันบ้างไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับอุ้มด้วยนะ ไม่รู้จะพูดคำนี้ดีหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ อยากจะระบายอยากจะอะไรยังไงก็ได้ใต้ description box ได้เลยเนาะ แล้วก็วันนี้อุ้มก็ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กลุ่มกลมๆตรงนี้ให้อุ้มด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ช่วงนี้จะ dark นิดนึงนะ แต่ก็อย่าไปซีเรียส เพราะว่านี่มันคือดวงทั่วไป มันไม่ใช่ดวงของพวกคุณทุกๆคนนะคะ มันอาจจะตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะแบบไม่เกิดขึ้นแบบนี้เลยก็ได้สำหรับบางคนดังนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะ พยายามที่จะแบบพูดให้มันแบบ soft ที่สุดทุกคน เพราะว่าเข้าใจแหละ เพราะว่าหลายคนเขามีหลายสถานการณ์หลายอะไรหลายอย่างที่เข้ามาดูเนาะดังนั้นก็ นิดนึงแล้วกันเนาะไพ่ออกมายังไงขออ่านไปแบบนั้นนะคะ โอเคไหม บ๊ายบายค่ะ